พร้อมความอเนกประสงค์ในทั้งสองรุ่นย่อย เช่น Walk-through Access ที่กว้างขวางระหว่างแถวสองและแถวสามประตูสไลด์ไฟฟ้า Smart Power Sliding Door ฝากระโปรงท้ายไฟฟ้าอัจฉริยะ Smart Tailgate และ Flat Folding Seat ที่นั่งแถวสามที่สามารถพับเก็บเรียบอย่างง่ายดายภายใน ห้า วินาที การออกแบบภายในใหม่ไร้รอยต่อ ระหว่าง Panoramic Curved Display ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว กับหน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว
สามแสนหกหมื่นเก้าพัน กี่ม้าเนี่ย กี่ม้า นิว อะไร อ่านไม่ออก ยี่ห้ออะไร วูลิง วูลิง พอช อะไรเงี้ยมาดูลูก สีแดง สีเขียว สีเทา โอ้ ว้าว จี ดับเบิลยู เอ็ม Ora Good Cat นี่ดีกว่าซื้อได้ง่ายหน่อย Porsche โอ้ล้านหกคันนี้ ฟอร์ด คนก็เยอะเนาะ คนเยอะจัง โตโยต้าแน่นอน อยู่โตโยต้า ไหนอะโตโยต้า อยู่โตโยต้าดีกว่า แน่นอนกว่า โอ้ ออดี้ ไอ้นี่ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ สิ่งที่น่าสนใจคือ โตโยต้า โอ้ Next Preset เออ ดูอะไรก็ว่าโตโยต้า เจ้าแห่งวงการ
อ๋อล้อตัวเดียวกัน
โอ้ยตรงนี้คนเต็มเลย เดือนละ เจ็ดพันห้าร้อยสามสิบเก้า บาท ดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าห้า ดูไหนเนี่ย ยาริส โอ้ บี วาย ดี ก็สวยๆเนาะ โอ้ นี่ออดี้ อ่า ออดี้สีเหลืองสดเจียว โตโยต้าอีกแล้วจ้า หนึ่งจุดห้าเก้า ดอกเบี้ย แคมรี่เนี่ย แคมรี่หน้าใหม่เว้ย เท่าไหร่ ล้าน ล้านแปด โอ้ ตอนนั้นซื้อตั้งสองล้านห้าเนาะ เอ๊ะ ล้านห้า ล้านห้า นะคนนี้ต้องเปิดดู เดี๋ยวเราไปดูห้อง ห้องคนขับหน่อย ปิดด้วยแน่ ล้านแปด เฮ้ย แต่สวย สวยอะ สวยสวย เดินดูรอบๆคันนี่ สวยอยู่ ไปดูท้าย ไปดูท้าย เปิดกระโปรงท้ายแล้ว มีคนเปิดกระโปรงท้ายแล้ว
ลองลองลอง ยี่สิบสองเมื่อวานยี่สิบสองแคมรี่ตัว ตัวพรีเมียมนะก่อนหน้าโน้นก็แต่งแคมรี่ตัวแล้วแคมรี่
โอ้
ครับผม สวยไหม
สวยนะ
อ่าฮะ
สวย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  ไอ้ดูภายในหน่อยเท่านั้นแหละ เท่าไหร่ ผ่อนเริ่มต้น เก้าพันแปดร้อยแปดสิบสี่ บาท Fortuner หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นเก้าพัน โอ้ Lexus คันนี้เท่าไหร่นี่ โอ้ยสามร้อยห้าสิบไม่ไหวสามร้อยสิบแรงม้า
บอกจ้า หกจุดสองเก้า million บาทจ้า
โอ้ โทษนะครับ เฮ้ย สวย สวยดี เอ๊บ สามร้อยห้าสิบ H หมายถึงอะไรวะ สวยสวยสวย โอ้ยนี่ก็สวย รถอะไรวะ อะไรเนี่ย สามร้อยห้าสิบ H หมายถึงอะไร
ตัวนี้เป็นรุ่นตัวไฮบริดค่ะ
อ๋อ H คือไฮบริด
รหัส ใช่
อ๋อตั้งสามร้อยห้าสิบ
เอ่อตัวนี้สองพันห้าไฮบริดค่ะเป็นรหัสเฉย
แล้วไอ้ตัวโน้นล่ะตัวริมนั่นน่ะ
ๆเหมือนกันค่ะเครื่องสองพันห้าไฮบริด
เออโอ้ย เท่าไหร่ หกล้านเก้าเจ็ดล้าน ดู ดูมอเตอร์ไซค์ดีกว่า โอ้ Lexus อีกแล้ว เฮ้ยนี่รถอะไรวะ คือยี่ห้ออะไร